คุณครับ คุณชอบ KHome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน KHome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02-888-8888 สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทาง FM 97 Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพนะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นครับคุณผู้ฟังครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับที่ไถ่ถามเข้ามาในการสนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกแฟนคลับของรายการ Money Plus Money Shot แล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเชิญเลยครับคุณผู้ฟังครับเบอร์นี้ 0819849735 0819849735 นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้และเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้นะครับท่านที่สมัครเป็นสมาชิกแฟนคลับรายการจะได้รับนะครับ3สิ่งดังต่อไปนี้ครับ1ครับให้เลือกเอาระหว่าง DVD รายการเป็นเงินเป็นทองตอนคุณวิชัยทองแตงจากทนายความมือทองสู่เศรษฐีหุ้นหมื่นล้านหรือจะเป็นตอนของคุณจักรมณฑ์ผาสุกวนิชนะครับในเรื่องทิศทางดอกเบี้ยโลกและการออมเงินการลงทุนในยุคดอกเบี้ยต่ำรวมทั้งการเตรียมตัวเพื่อจะเกษียณอย่างมีความสุขแถมด้วยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับอันนี้เป็นอย่างแรกอย่างที่สองเป็นกระบอกน้ำอย่างดีเลยนะครับมูลค่า250 บาทจากกาแฟดิโอโรแล้วก็อย่างที่3เป็นหนังสือด้านการลงทุนปกใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับอันนี้เฉพาะท่านที่สมัครสมาชิกแฟนคลับของรายการ Money Shot ภายในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้นะครับ 0819849735 0819849735 นะครับขอบคุณเรื่องที่2นะครับสัมมนาการจัดพอร์ตการลงทุนฝ่าวิกฤตเต็มล่วงหน้าเป็นเดือนครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับงานจะมีในวันเสาร์ที่3สิงหาคมเดือนหน้านู่นนะครับการจัดพอร์ตลงทุนฝ่าวิกฤตนะครับเสาร์ที่3สิงหาคมช่วงครึ่งวันบ่ายที่โรงแรมเวสตินแกรนด์สุขุมวิทนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยผมจะประกาศรายชื่อท่านที่มีสิทธิ์นะครับและก็รายชื่อ waiting list หรือว่ารายชื่อรอเสียบให้ทราบภายในวันศุกร์ที่19กรกฎาคมนี้นะครับภายในวันศุกร์ที่19กรกฎาคมนี้จะประกาศให้ทราบผ่านทางเว็บไซต์ของเรา www.yutcareyou.com www.yutcareyou www.yutcareyou.com นะครับ ภายในสิ้นปี 2556 เนี่ยคาดว่าจะมีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้เกียรติแวะเข้าไปเยี่ยมชมทะลุ 8 ล้านเพจวิวนะครับผมตั้งใจไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็คาดว่าจะได้รับความสนใจและก็ได้รับกำลังใจจากคุณผู้ฟังอย่างที่เคยให้กันมาโดยตลอดด้วยเช่นเดียวกันเป็นขวัญและกำลังใจของทีมงานทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติแวะเข้าไปเยี่ยมชมเยี่ยมฟังเยี่ยมอ่านที่เว็บไซต์ www.yutcareyou.com นะครับมาดูดัชนีตลาดหลักทรัพย์หลังจากเปิดตลาดในครึ่งบ่ายมาแล้ว46นาทีดัชนีบวกไหมบวกใกล้เคียงกับตอนปิดตลาดครึ่งวันเช้าเลยนะครับปิดตลาดครึ่งวันเช้าบวกไป8จุดล่าสุดดัชนีตลาดหลักทรัพย์นั้นยังบวกใกล้เคียงกับระดับที่บวกในครึ่งวันเช้านะครับเปิดตลาดครึ่งบ่ายมาแล้วเปิดตลาดในช่วงบ่ายมาแล้ว43นาทีดัชนีบวกอยู่7จุดดัชนีเคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,412 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 25,200 25,600 กับอีก16ล้านบาทดัชนีขึ้นไปสูงสุด 1,417 จุดดัชนีลงมาต่ำสุด 1,400 จุดไม่หลุดนะครับยืนอยู่อย่างมินเมเลยแล้วก็มีแรงซื้อสู้ขึ้นมาครับในขณะที่5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดณนาทีนี้ดังต่อไปนี้ครับซื้อขายอันดับ1 KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน175บาท50ตังค์บวก50สตางค์นะครับอันดับที่2 KTB Bank กรุงไทย18บาท70สตางค์ปรับตัวลดลงมา20สตางค์อันดับที่3เป็น InTouch หรือชินคอร์ปอเรชั่น83บาท25สตางค์บวก50สตางค์อันดับที่4 Advanced Info Service 276บาทบวก5บาทและอันดับที่5 True Corporation 7บาท70สตางค์บวก20สตางค์ครับคุณผู้ฟังครับผมแวะไปดูบทวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงและคอมเมนต์ซื้อนะครับแนะนำซื้อหุ้นของ KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ราคาเป้าหมาย 260 บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็คาดว่ากำไรไตรมาส 2เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณหมื่นล้านนะครับนี่เป็นการคาดหมายของทางบล.บัวหลวงนะครับส่วนแบงก์กรุงไทยนะครับแบงก์กรุงไทยทางด้านของบล.บัวหลวงก็ recommend นะครับซื้อเช่นเดียวกันนะครับซื้อเช่นเดียวกันสำหรับหุ้นของทางแบงก์กรุงไทยนะครับราคาเป้าหมายเท่าไหร่ราคาเป้าหมายของแบงก์กรุงไทยนะครับค่อนข้างจะขยับเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาค่อยๆคุยให้ฟังกันละกันส่วนราคาทองคำที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำบ้านเราล่าสุดนะครับหลังจากเมื่อคืนราคาทองในตลาดโลกดีดเด้งขึ้นมาบ้างนะครับปรากฏว่าปรับขึ้นปรับลงรวมแล้ว3รอบด้วยกันนะครับปรับขึ้นปรับลงรวมแล้ว3รอบด้วยกันเปิดตลาดเช้ามาเนี่ยเด้งขึ้นมา300รอบที่2เด้งขึ้นมาอีก50บาทเป็น350บาทในการปรับเพิ่มสูงขึ้นและเพิ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าปรับกลับลงไป50บาทดังนั้นรวม3รอบในการปรับขึ้นปรับลงราคาทองคำนะครับปรับเพิ่มขึ้นมา300บาทต่อ1บาททองคำทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 18,550 ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 18,650 ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 19,000 กับอีก50บาทต่อ1บาททองคำนะครับถามว่าอัตราแลกเปลี่ยนวันนี้เงินบาทเป็นยังไงเงินบาทแข็งเท่าไหร่ตอนเช้าเนี่ย31บาท40สตางค์ล่าสุด31บาท29สตางค์แข็งขึ้นมาเกือบ10สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับส่วนราคาทองคำที่ฮ่องกง 1,258 เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ด้วยกันนะครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวครับคุณฟังครับถ้าดูถึงโลกดิจิทัลดูถึงสถิติการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยตัวเลขของกระทรวง ICT บ้านเราบอกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทยที่ก้าวกระโดดปีที่แล้วนะครับคาดว่ามีคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตประมาณ26ล้านคนและคาดว่าอีก2ปีข้างหน้าจะมีคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตรวมแล้วกว่า52ล้านคนนี่เป็นการโตแบบก้าวกระโดดนะครับการโตแบบก้าวกระโดดของดิจิทัลการโตแบบก้าวกระโดดของการใช้อินเทอร์เน็ตจะทำให้การปล่อยสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อบ้านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของผู้คนอย่างไรบ้างนะครับก้าวสู่โลกออนไลน์กับ Digital Home Loan นะครับพี่ตองครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนจะมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณชิญาและคุณผู้ฟังครับ
แหมช่วงนี้อะไรอะไรก็ออนไลน์อะไรอะไรก็ดิจิตอลกันแทบทั้งหมดแล้วนะครับพี่ต๋องครับ
ครับใช่ครับ
เช่นเดียวกับ Digital Home Loan อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้การครบเครื่องเรื่องบ้านหรือการอำนวยความสะดวกด้านสินเชื่อเกี่ยวกับบ้านเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นกว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในส่วนของธนาคารกสิกรไทยเองนะครับ
ครับ
เราได้วางยุทธศาสตร์เอาไว้ชัดเจนนะครับซึ่งปัจจุบันในทางธนาคารกสิกรไทยก็เป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลก digital banking อยู่แล้วนะครับงั้นถ้าจะกลับมาพูดถึงเรื่องของสินเชื่อบ้านนะครับ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราคงจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อให้เข้าใจในตัวของไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่เปลี่ยนไปในบนโลกดิจิทัลจึงออกแคมเปญออกมานะครับภายใต้คอนเซ็ปต์เป็น Digital Home Loan
Digital Home Loan เหรอครับพี่ต๋อง
ครับซึ่งคอนเซ็ปต์นี้ก็คือว่าลูกค้านะครับสามารถที่จะติดต่อกับธนาคารเนี่ยผ่านทางช่องทางของดิจิทัลได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มจากลูกค้าต้องการจะหาซื้อบ้านนะครับวันนี้ถ้า ลูกค้ามีสมาร์ทโฟนนะครับก็เข้าไปในโปรแกรมของธนาคารกสิกรไทยได้นะครับในชื่อว่า KHome Search
ครับ
ค้นหาคนทำเลที่ตั้งโครงการหมู่บ้านก่อนเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาสมัยก่อนใครจะซื้อบ้านต้องเดินเข้าไปหาที่โครงการหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นเราสามารถหาข้อมูลเบื้องต้นได้ก่อนนะครับหาแล้วบ้านถูกใจหรือไม่ถูกใจลองดูเอ๊ะมันถูกหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่าเข้าไปที่โปรแกรมของธนาคารก็ได้นะครับ ในชื่อของ KHome Feng Shui นะครับก็จะดูเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านให้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ดูบ้านเสร็จแล้วอยากจะออกแบบตกแต่งบ้านนะครับเข้าไปที่โปรแกรม K eBook Gallery นะครับก็สามารถที่จะดูภาพเรื่องการตกแต่งบ้านทั้งหมดได้นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นตัดสินใจแล้วอยากจะกู้กับแบงค์ใช่ไหมครับวันนี้สามารถที่จะเพียงแต่คีย์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับในสมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับ
บนฟังก์ชันที่เรียกว่า KHome Loan on Mobile นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคีย์ข้อมูลไปเบื้องต้นเนี่ยโปรแกรมมันสามารถที่จะแจ้งนะครับแสดงเรื่องผล การพิจารณาอนุมัติเบื้องต้นได้
อ๋อเป็น pre-approve ใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับเป็น pre-screen นะฮะเป็น pre-screen
pre-screen แต่ว่าคุณผู้ฟังถ้าสนใจใช้วิธีนี้ต้องกรอกข้อมูลแบบตรงไปตรงมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับนะครับการ pre-screen ก็จะเป็นตัวเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราเองนะวันนี้ตัดสินใจซื้อบ้านต้องบอกว่าอยากได้บ้านประมาณไหนราคาประมาณเท่าไหร่จะกู้ประมาณเท่าไหร่เรามีตังค์ในกระเป๋าเท่าไหร่เรามีหนี้ประมาณเท่าไหร่หยอดเข้าไปแค่นั้นแหละครับมันก็จะ
ครับ
pre-screen เบื้องต้นออกมาให้ได้เมื่อก่อนในการกู้บ้านเนี่ยใช้เวลาเยอะอาจจะประมาณสัก2 สัปดาห์แต่วันนี้ทุกอย่างเบ็ดเสร็จสามารถจบได้ภายใน3
ครับ
วัน
โอ้โหเดี๋ยวนี้แค่3วันนะฮะ
ครับ
ผ่านทาง Digital Home Loan โหมันเร็วกว่ากันนี่หลายเท่าตัวเลยนะครับพี่ต๋อง
นะครับ ใช่ครับเพราะวันนี้เนี่ยเราตัดสินใจไปซื้อบ้านต้องขับรถไปโครงการเสียเวลาเป็นวันแล้วไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ชอบถูกไหมฮะต้องขับอีกวันต้องเข้าไปอีกโครงการหนึ่งแต่วันนี้ถ้าใครมีสมาร์ทโฟนนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลนี้ได้หมด
ใช่ ใช่ เร็วมากขึ้น สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือการปรับรูปแบบการบริการรวมถึงนวัตกรรมต่างๆของผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านกสิกรไทยนะที่พี่ต๋องบอกเลยว่าเป็นการให้บริการบนเว็บไซต์และสมาร์ทโฟนนะครับโดยการใช้การเรียกบริการสินเชื่อบ้านบนช่องทางใหม่นี้ว่า
ครับ
Digital Home Loan นะครับสินเชื่อบ้านที่ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์หนึ่งเดียวบนโลกดิจิตอลนะครับและก็เป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของ
ครับ ครับ
digital banking จากทางธนาคารกสิกรไทยด้วยนะโอ้สะดวกรวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะถ้าเริ่มต้นก็ใช้
ครับ ใช่ครับ
KHome Search KHome Feng Shui K eBook Gallery แล้วก็สามารถ
ครับ
Pre-screen ทราบผลวงเงินอนุมัติเบื้องต้นได้ทันทีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วใช่ไหมครับพี่ต๋องครับทั้งหมดนี้
ใช่ครับสามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ www.kbank นะครับ /khomesmileclub นะครับ
ครับ
ก็สามารถจะมีแอปพลิเคชันที่ผมเรียนให้ทราบเบื้องต้นหมดแล้วนะครับ
นอกจากสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยถ้ากู้สินเชื่อบ้านกสิกรไทยในช่วงนี้เห็นว่ามีโอกาสลุ้นเบนซ์ด้วยเหรอครับพี่ต๋อง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจากไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่เปลี่ยนไปอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะฮะทางธนาคารกสิกรไทยเองก็อยากจะทำแคมเปญขึ้นมาบนโลกของโซเชียลมีเดียเหมือนกันวันนี้เพียงแต่ลูกค้านะครับทุกท่านเลยลูกค้าทั่วไปด้วยนะครับวันนี้ร่วมสนุกส่งคลิปอารมณ์ดีนะครับ <laughs> ภายใต้คอนเซปต์นะครับ Home is me
อืม
นั่นหมายความว่าบ้านในจินตนาการของเราเราอยากจะได้บ้านแบบไหนนะครับ
อืม
ก็ส่งคลิปสั้นๆนะฮะความยาวไม่เกิน3 นาทีส่งเข้ามาร่วมประกวดได้นะครับ
ครับ
คลิปอันไหนนะครับของท่านที่ส่งมานะครับมีคนเข้าไปกดไลค์มากที่สุดนะครับ
อืม
แล้วสามารถขึ้นแชร์ในโซเชียลมีเดียแล้วนะครับ คลิปที่ถูกกดไลค์มากที่สุดจะได้รับเงินรางวัลนะครับรางวัลที่1นะครับมูลค่า 300,000 บาทอันดับ2นะครับ 200,000 บาทอันดับ3เนี่ย 100,000 บาท
อันนี้สำหรับ
นะครับ
คุณผู้ฟังทุกท่านที่แม้มิได้ไปเป็นลูกค้าธนาคารกสิกรไทยสินเชื่อบ้านก็ร่วมส่งคลิปอารมณ์ดี
ใช่ครับ ครับ
Home is Me นี่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจริงๆธนาคารกสิกรไทยก็อยากจะส่งมอบสิ่งดีๆแบบนี้เนี่ยให้กับทุกท่านนะครับวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยนะครับเราก็ยังดีที่จะดูแลด้วยนะครับ
ไม่ว่าอะไร คือส่งได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นสุดหมดเขตเมื่อไหร่ครับ
วันที่31ตุลาคมนะครับ56นี้นะครับก็จะสิ้นสุดการส่งคลิปนะครับทีนี้นะครับเราก็มีการทำแคมเปญนะครับต่อเนื่องไปเลยนะครับเมื่อส่งคลิปเข้ามาแล้วนะครับเราจะให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ยื่นกู้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สมัครใช้บริการสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน 2556 นะครับ
ครับ
และจดจำนองภายในวันที่ 30 ตุลาคม 2556 เนี่ยนะครับ
อืม
ท่านก็จะได้สิทธิ์นะครับในการเข้าไปคลิกไลค์บนคลิปวิดีโอที่เมื่อสักครู่เรียนให้ทราบคือมีการประกวดคลิปเข้ามาใช่ไหมครับ
ที่มีคนส่งมาเนี่ยลูกค้าสินเชื่อบ้านกสิกรไทยก็ไปกดไลค์ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับนะครับเมื่อกดไลค์แล้วท่านก็จะได้รับสิทธิ์นะครับในการชิงรางวัลนะครับรางวัลที่1เป็น Mercedes-Benz C200 นะครับ
โอ
มูล้ค่าถึง 2,250,000 บาท1 รางวัล
อ๋อที่บอกว่าคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์เนี่ยอ๋อเฉพาะสำหรับลูกค้าใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อบ้านกสิกรไทยนะครับ
พี่ต๋องครับ แล้วก็ไปคลิกไลค์คลิปวิดีโอที่มีคนส่งมาเข้าร่วมโครงการ Home is Me เนี่ยจึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรถเบนซ์แล้วก็ลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า3ล้านบาทตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ครับ ใช่ครับนะครับก็รางวัลที่1เป็น
อ๋อ
Mercedes-Benz ใช่ไหมครับรางวัลที่2เป็น MacBook Air นะครับ
อืม
มูลค่า 31,900 ใน15 รางวัลรวมมูลค่า 478,500 นะครับ
ครับ
รางวัลที่3ก็จะเป็น Samsung Galaxy S4 มูลค่าเครื่องละ 21,925 รางวัลเนี่ยเป็นเงิน 547,500 บาท
อืม
ซึ่งมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3,700,000 กว่าบาทเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่สำหรับลูกค้าที่สมัครสินเชื่อบ้านของธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ครับ
ทีนี้สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับอาจจะเป็นลูกค้าเก่าของธนาคารกสิกรไทยนะครับ
อ่า ครับ
เราก็ยังจะให้ลูกค้านี้ร่วมสนุกด้วยนะครับ
โอ้ดีจังเลย
โดยบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปคลิกไลค์บนคลิปที่มีการส่งประกวดมานะครับ
อืม
ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ลุ้น Samsung Galaxy S4 นะครับมูลค่า
ครับ
21,900 เนี่ยถึง 20 รางวัลเพราะฉะนั้นเราให้รางวัลเนี่ยมากมายสำหรับ
นะ
1 ลูกค้าทั่วไปร่วมส่งคลิปใช่ไหมครับ
ครับ
2 ลูกค้าที่สมัครสินเชื่อบ้านนะครับตั้งแต่ 26 มิถุนายนถึง 31 ตุลาเข้าไปคลิกอันนี้จะได้ชิงเบนซ์ด้วยสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับที่ไม่ได้สมัครสินเชื่อบ้านกสิกรไทยเข้าไปคลิกไลค์นะครับหรือเป็นลูกค้าเก่าของกสิกรไทยลูกค้ากสิกรไทยทั้งหมดเนี่ย
ลุ้นเบนซ์ ครับ
เข้าไปคลิกไลค์ได้รับสิทธิ์ลุ้น Samsung Galaxy S4 อีก 20 รางวัลด้วยกัน
โอ้โหพี่ต๋องครับเขาเรียกว่าแจกกันกระจายเลยสิครับโอ้โห
นะครับ ครับ
นะนี่คือสินเชื่อบ้านกสิกรไทยคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์นะครับเรียกว่าให้กันครอบคลุมเลยทีนี้ครับเราจะไป
ครับ ครับ
อัปโหลดคลิปหรือว่าคลิกได้ที่ไหนยังไงนะครับพี่ต๋องครับ
ครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับ askkbank.com/khomesmileclub นะครับบนแอปพลิเคชันเมื่อเข้าไปแล้วมันจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตัวที่เขียนว่าคลิกไลค์ลุ้นเบนซ์นะท่านก็เข้าไปในแอปพลิเคชันตอนนั้นก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลที่เพิ่มเติมได้ด้วยและคลิกไลค์ในนั้นได้ด้วยนะครับ
อ๋อ ดีครับดีครับพี่ต๋องครับปิดท้ายหน่อยครับเรื่องเกี่ยวกับมือถือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆได้ผ่านทางมือถือสะดวกด้วยใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้มีบริการมากมายนะครับอย่างที่บอกนะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับก็มีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เขียนว่า K Home Loan on Mobile นะครับขั้นตอนดาวน์โหลดง่ายๆมากเลยนะครับเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับบน Home Buyer Guide คลิกเมนู Loan นะครับ และเลือกไอคอน K-Bank ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกรายละเอียดส่วนตัวของผู้กู้นะครับ แล้วก็สามารถทำเรื่องของ Pre-screen ได้เลย
ครับ
นะครับ
นะก็ขั้นตอนการโหลดก็ง่ายๆนะครับขั้นตอนการโหลดก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ครับ
มีลูกเล่นหรือว่ามีการอำนวยความสะดวกให้เยอะเลยและที่สำคัญมีโปรโมชั่นให้ลุ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องบอกว่าเยอะจริงๆและน่าสนใจมากๆนะฮะแต่ถามไว้กันลืมฮะถ้าฟังไม่ครบฟังไม่ทันอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่ต๋องครับ
ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center นะครับ 028888888 กด 5 นะครับ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ
ครับ
เพิ่มเติมได้ที่ www นะครับ askkbank.com นะครับ /khomesmileclub ครับ
นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมย้ำอีกครั้งนะครับ 028888888 กด 5 นะครับหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.ask นะที่แปลว่าถามนะครับ ask kbank นะครับ .com แล้วก็ /khome smiles มี s ด้วยนะครับ Khome SmilesClub นะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับนี่เป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของ
ครับ ครับ
Digital Banking จากเครือธนาคารกสิกรไทยโดยเฉพาะเรื่องของ Digital Home Loan ที่พี่ต๋องมาคุยให้เราฟังในวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่ต๋องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ต๋องนะครับคุณอลงกตบุญมาสุขครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับฟังแล้วมาทวนความจำกันหน่อยดีไหมครับว่าเอ๊ะเราฟังแล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมเราเอาไปต่อยอดบ้างไหมแล้วก็ลุ้นอาหารสมองไปด้วยดีไหมครับในช่วงบ่ายๆแก้ง่วงกันผมมี10รางวัลให้ลุ้นกันประจำวันนี้และขออนุญาตเฉพาะสมาชิกแฟนคลับรายการ Money Plus Money Shot เป็นเงินเป็นทองที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะครับขออนุญาตนะครับเฉพาะสมาชิกแฟนคลับที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะครับรางวัลที่1ถึง5เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์จากเครือธนาคารกสิกรไทย5รางวัลรางวัลที่6ครับเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Busy Day เรื่องมหาอำนาจ4ชาติสอนรวยคิดอย่างยิวขยันอย่างจีนมีวินัยอย่างญี่ปุ่นรวดเร็วอย่างเกาหลีใต้นะครับหนังสือเล่มนี้ผมอ่านแล้วให้5ดาวเลย1รางวัลจาก Busy Day รางวัลที่7รางวัลที่8เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Think Beyond เรื่องรวยเร็วด้วย Set 50 Index Futures ไม่ยากนะครับเขียนโดยนาวาอากาศโทรองศาสตราจารย์นุกูลสุขุปการเล่มนี้ผมก็อ่านแล้วเข้าใจง่ายมากๆเลยครับ2เล่มนะครับรางวัลที่9และรางวัลที่10ยังคงเป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์ Busy Day เรื่องตักสุกใส่กะโหลกชะโงกดูใจแค่ชื่อหนังสือก็โดนแล้วเอาไว้อ่านเย็นๆเวลาอยากอยู่กับตัวเองจะได้ไม่ยุ่งนะครับนี่เป็น10รางวัลให้ลุ้นกันประจำวันนี้ครับคำถามถามว่าจากสถิติของกระทรวง ICT คาดว่าในอีก2ปีข้างหน้าจะมีคนไทยผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีจำนวนเป็นประมาณเท่าไหร่ครับ คำถามถามว่าในอีก2ปีข้างหน้าจากสถิติการคาดการณ์ของกระทรวง ICT จะมีคนไทยใช้อินเทอร์เน็ต เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับระหว่างข้อ1 40 ล้านคนข้อ1 40 ล้านคนหรือข้อ2 52 ล้านคนหรือข้อ2 52 ล้านคนครับคำถามถามว่า จากการคาดการณ์ในอีก2ปีข้างหน้าจากสถิติของกระทรวง ICT นะครับจะมีจำนวนคนไทยสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้รวมแล้วกว่าเท่าไหร่ครับในอีก2ปีข้างหน้าระหว่างข้อ1 40 ล้านคนหรือข้อ2 52 ล้านคน1 40 ล้านคนหรือ2 52 ล้านคนถ้าทราบคำตอบก็3เบอร์นี้นะครับเฉพาะสมาชิกแฟนคลับที่ลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้นนะครับ 029446879 029446879 หรือ 0899275923 0899275923 หรือ 0819849735 0819849735 ก่อนบ่าย 4 โมงเย็นวันนี้นะครับเอาละครับเราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัวสนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ 02 888 8888 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ KHome Smile Club บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณหนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน KHome Smile Club ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร 028888888 กด 517